วันนี้ก็ มี ชาวบ้านนะครับแจ้ง ให้มาจับงูในบ้านหลังนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูให้แน่ใจก่อนว่าเขาแจ้งว่าเป็นงูเห่าเนาะแต่ก็ เราก็ต้องไปดูให้ชัดเจนก่อนว่าเขาคืองูเห่าจริงไหม อยู่ที่ ใต้ตู้ใช่ไหม ใต้ตู้ตู้อะไรครับ เรามีไฟ อุ้ยไม่มีตรงนี้ ตรงนี้อ่ะ
เดี๋ยวนะค่อยๆนะครับ
นะ ตู้นี้นะ
ตาย
ฮึบโอ้ อ้าวไปไหนแล้วล่ะ
เอ้ยกี้ยังอยู่เลย
เหรอ
อ้าวขยับไปไหนแล้ว
นั่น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 มันอยู่นั่นน่ะ
อยู่ไหม ยังอยู่
เดี๋ยวขอหน่อยอยู่ไหนเอ่ย
อยู่นั่นแหละครับ
พ่นพิษเปล่า
ไม่ใช่พ่นพิษมั้งน่าจะเป็นตัวเหลืองๆโอเคไม่พ่นพิษครับ เป็นงูเห่าไทยถ้าจะเกิดชาวบ้านแถวบ้าน
อ๋อ เล็กๆเล็ก
ภาคกลางก็จะเรียก
ๆโอเค
เหมือนงูเห่าปลาไหลอะไรประมาณนี้สีออกจะเหลืองๆนิดนึง
เล็กๆงี้น่ากลัวเห็นไม่ค่อยตัว
ใช่ใช่
ไม่ค่อยเห็นตัวมันด้วย
ไอ้หนูออกมาแล้ว เดี๋ยวเอาออกมา
เอากระบะออกมา
สวัสดี ขออนุญาตจับเลยนะ
เอางั้นเลยเหรอ
หลุดมือหลุดมือ
ใจเย็น
หลุดมือไปแล้ว สวัสดี
ขึ้นเหรอ
ครู ตรงนี้นะนี่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวไล่ไปนู้นไล่ไปนู้น
ไหนขอดูหน่อยนะ
ไล่ไปนู้นเดี๋ยวฉันจะจับเขา ผมเข้าไม่ได้ตัวผมเล็ก
อ๋อออกมานี่แล้ว
ปล่อยให้ออกเลยครับ
นั่นขาตู้
สวัสดีครับ สวัสดีหนู
อ๋อเอางี้นะง่ายๆนี้นะ
ง่ายๆครับ อันนี้คือ เบบี้เห่านะ
เบบี้เห่า
เบบี้เห่า
แต่ไม่ใช่เห่าพ่นพิษ
ไม่เห่าพ่นพิษครับเป็นเห่าดอกจันเนี่ยครับดอกจันเป็น รูปตัว O หรือเลข0นะครับ
โอเค
ก็
เอาไปชมกันข้างนอกหน่อย
ครับเดี๋ยวไปชมข้างนอกก่อนนะไปหนูไปด้วยกันจับง่ายๆแบบนี้ อย่าไปจับยาก เดี๋ยวมันตกใจ ออกแล้วไปสนามหญ้าลูกไป
จำ
จำตรงนี้นะ
นี่แหละ
หนูอยู่ตรงนี้แหละ
ให้ความรู้กับคนดูนิดนึงว่า โอ้นี่ฝนตกมาหลายวัน2 วันเนาะเมื่อวานตกวันนี้ตรงนี้ตกบ้าง
ใช่ ครับวันนี้ก็ครึ้ม
น่าจะหนีน้ำหนีอะไรเข้ามา
ก็อาจจะน้ำท่วมรู นะครับแล้วก็หนีเข้ามาหรือว่าในบ้านอาจจะมีเหยื่อของเขาอยู่นะครับรู้สึกว่าจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะผมผอมอยู่ นะอาจจะหิวมาก
มาหาหนูกินด้วย
นะครับ ประมาณนี้ นะหาหนูหางคกกินนะครับ ก็
ไม่ค่อยขึ้นนะไม่ขึ้น
พิษร้ายแรงนะครับงูเห่านะตัวขนาดนี้ไว นะครับ
ขึ้นโชว์หน่อยขึ้นโชว์หน่อยไม่โชว์เลย
อันนี้เราไม่ให้เขา
หนีอย่างเดียว เกี่ยวกาดไม่ให้เกี่ยวกาด
ก้าวเร้า มาเกี่ยวกาดมา
จับง่ายๆ
จับง่ายๆสบายๆครับ
กำลังเปรียว
รุ่นเดียวกันเลย รุ่นเดียวกันเลยลูก ไอ้หนู
กำลังซ่อนตัวง่ายๆ
นี่ อันนี้กัดได้
ลองหิ้วดิกูโดน
ช่วยยกหน่อยนะ
หิ้ว หิ้วมาแต่เหมือนหน้าหน่อย ปึ๊บนี่ครับ ตัวเล็กๆอย่างนี้ก็พิษร้ายแรงนะครับเป็นงูเห่าไทยเรานี่แหละนะครับ
เป็นงูเห่าไทยแล้วนี่แหละ
ก็เอาไปให้พ้น บ้านของชาวบ้านนะครับเพื่อป้องกันอันตราย
โอเคครับเดี๋ยวเราก็เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติให้พ้น
ให้ห่างๆหน่อย
หมู่บ้าน สักนิดหนึ่ง ครับเดี๋ยวก็ต้องไปหาอะไรให้เขากินก่อนเพราะว่ารู้สึกว่า เขาไม่ร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่
อ๋อให้เห็นตัวชัดๆหน่อยงูเห่ามักจะถ้าขนาดเล็กๆมักชอบไปอยู่ในรองเท้า
ใช่
อบอยู่ในรองเท้านี่อันตรายสำหรับเด็กเลย
นะครับใส่รองเท้าหรืออะไรเงี้ยก่อนจะใส่ก็ควรที่จะเคาะออกให้สักนิดหนึ่งนะครับถ้าเราไปโดนตัวเขาเลยเงี้ยเขาจะกัดเราได้
ระวังเคาะให้ดีบูทรองเท้าบูท
นะครับ
มีเขาเรียกว่าอะไร จุดที่อยู่กลางหลังตรงแม่เบี้ย
ตรงนี้เบี้ยคือ ดอกจัน
ดอกจันอยู่ข้างหลัง
ประมาณนี้
อ๋อ
ปล่อยให้ไหลไปก่อน มันติด
ไปนู่นแล้ว
ไปไหนแล้ววันนี้ โอเคนะเดี๋ยวก็ ไปพักอยู่สักครู่หนึ่งให้กินอาหารเรียบร้อยก่อนแล้วก็ นะครับ เดี๋ยว เอาไป พักที่บ้านงู นะครับสักวันสองวันแล้วก็ให้เขากินอาหารให้เรียบร้อยก่อน พอได้ย่อยได้ที่ก็เดี๋ยวจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ เป็นแบบนี้ นะฮะ
เอาไปปล่อยห่างๆบ้านคน
ใช่ครับปล่อยห่างๆหมู่บ้านคนเลย นะครับก็ไปปล่อยนู่นเลยครับตามป่าตามเขาที่มีอาหารอุดมสมบูรณ์สำหรับหากินได้ต่อ
โอเค ครับ
นะครับ มีน้ำมีอาหาร โอเคเนาะสำหรับตัวนี้ก็ อันตรายนะครับอันตราย งูเห่าพิษทำลายระบบประสาทนะครับกัดแล้วจะง่วงซึมแล้วก็ถึงแก่ชีวิตได้ ในเวลาระยะเวลา ครึ่งชั่วโมงจริงๆแล้วเนาะครึ่งชั่วโมงแต่จริงๆแล้วบางคน
ถ้าไม่ได้รับการปฐมพยาบาลที่ถูกต้องนี่ครึ่งชั่วโมงก็เสียชีวิตได้
ใช่ก็เสียชีวิตแล้วครับ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะบางคนอาจจะเร็วกว่านี้นะครับด้วย
โอเค ถ้าเคลื่อนไหวเยอะๆ
ใช่ครับ
พิษแล่นเข้าสู่หัวใจไว
ครับ
โอเคครับก็เป็นความรู้พื้นฐานที่ควรรู้นะครับสำหรับ
บอกวิธีการจับนิดนึงที่ผมจับหางเนี่ย ที่ผมจับหางก็ต้องดูพฤติกรรมงูเขาก่อนนะครับเขาหนีหรือเขาสู้นะครับถ้าเขาสู้เราสามารถ จะกดหัวจับได้
อืม
นะครับแต่ถ้าเขาหนีเราจับหางเขาก็หนี นะครับอย่าให้เขาตกใจเขาจับค่อยๆจับเบาๆแบบนี้เขาก็จะไม่สู้เรา นะครับจำยอม
ครับ
นะครับจำยอมแต่ก็อย่าไปไว้ใจนะครับ
ใช่
ในสถานการณ์ที่จำยอมเนี่ยไว้ใจไม่ได้ ถ้าไว้ใจอาจจะแหวงได้
ก็แนะนำให้สำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยอย่าใช้วิธีการใช้มือเปล่าใช้พวกบ่วงพวกอะไรจับเอา
ใช้พวกบ่วงเล็กๆนะครับ
นะครับ หรือหลอกล่อให้เขาเข้ารังเข้าอะไรก็ว่าไปเนาะ
เชือกจับเนี่ยควรที่จะเป็น ชนิดแนะนำอีกนิดนึงเนาะเชือกที่มันเป็นแบนริบบิ้น คล้ายๆริบบิ้น
ไม่บาดไม่คมมาก
ไม่บาดไม่คม นะครับเขาจะไม่ได้เจ็บนะครับไม่บาดเจ็บ
ก็จะได้ไม่เป็นอันตราย ไม่เป็นอันตรายต่องูด้วย
ครับ
นะครับก็
โอเค
อยู่ร่วมกันได้ถ้าเรารู้นะครับโอเคครับผม
ครับผม บ่า เข้าถุงลูก นี่เห็นไหมครับเราตัดไว้นะอ้าปาก ไม่ต้องนะผมเรียกเข้าไปได้
โอเค
โอเค คือ ขอแนะนำนิดนึงนะการใส่ถุงเนาะ ถ้าเราจับหางเนี่ยสามารถใส่ถุงได้แต่ อย่าทำให้เขาตกใจนะครับถุงเนี่ยมันเป็นมีมุมมืดอยู่แล้ว นะครับงูก็จะซุกในมุมมืดเพราะว่าเขาหนี เราต้องการที่ซ่อนภัย นะครับเดี๋ยวเราลองดูนะครับ หามุมมืด นั่นแหละครับเขาก็จะซุกของเขาเข้าไป
เลื้อย อ๋อเลื้อยเข้าไปเองเลย
ใช่ครับ แบบนี้เลยครับมุมมืด แบบนี้ครับ
ว่ามันชอบมุมมืดเองลงไปก้นกระทะทุกทีเลย
อันนั้นมืดเลยนะ <laughs> มืดตึ๊บเลยนะ
มืด
<laughs>
แหม
โอเค
พอทำแบบนั้นแล้วเขาก็จะฉก ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ฉกไม่ได้แต่ถามกัดได้นะได้ครับแต่ถ้าเกิดถึงตึงอย่างเงี้ยเราต้องทำถุงให้ตึงถ้าถุงไม่ตึงย่นๆอย่างเงี้ยเขากัดได้
โอ้
นะครับเขาจะกัดออกมาได้แต่ถ้าเกิดทำถุงให้ตึงๆนี่ตัวเล็กทำถุงตึงไม่ได้ ถ้าตัวใหญ่ๆน้ำหนักเยอะถุงจะตึงได้ ครับ
ครับผม
แล้วเอาไปเลี้ยงเหรอคะน่ะ
เดี๋ยวเอาไป หาอาหารให้กินก่อน
กินเขียดกินหนูไปก่อน
หากินเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาย่อยอะไรเสร็จแล้วก็จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ครับ โอเคครับมีอะไรก็
เดี๋ยวจะปล่อยให้ห่างครับปล่อยให้ห่างบ้าน
โทรบอกได้เลย โอเคครับผมเรียบร้อยมากลับบ้าน
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ครับ